ค่ะ สวัสดีค่ะ ส้มนะคะ วันนี้จะมาพรีเซนต์มินิโปรเจกต์เรื่อง The Cat Cover นะคะ
ครับ
ก็อันนี้จะเป็น character ของแมวนะคะคือในเรื่องจะมีแมวสองตัวนะคะเป็นเพื่อนกันอยู่ในบ้านหลังหนึ่งนะคะ
อืม ครับ
ก็จะทำประมาณนี้
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นบ้านนะคะ แล้วก็จะทำประมาณนี้ค่ะ
ครับ ครับ
แล้วก็อันนี้เป็นบรรยากาศภายในบ้านนะคะ จะคือจะ
อืมสวยมาก
จะทำเป็นสีสันประมาณนี้ค่ะ
อืมครับ
แล้วก็ช็อตแรกก็คือจะมีเจ้าของบ้านนะคะ นั่งดูทีวีอยู่ ก็คือดู เอ็ม วี เพลงมาบอยอยู่นะคะ เนี่ยค่ะกำลังนั่งดูทีวีอยู่นะคะแล้วกล้องก็จะซูมไปที่ทีวีนะคะ
เพลงมาบ่อย โอ้โหมีท่านี้เลย
ก็คือเป็น เห็นท่าเต้น
ท่าไอรอนแมน
แล้วก็ข้างๆเจ้าของนะคะ คือข้างๆโซฟาก็จะมีแมวอยู่สองตัวนะคะกำลังจ้องมองมาที่ทีวีนี้นะคะ ก็กำลังดูท่าเต้นอยู่นะคะ แล้วก็แมวตัวสีส้มเนี่ยค่ะ ก็ลุกขึ้นมาเต้น อ่ะ แล้วเพื่อนที่นั่งข้างเนี่ยค่ะ ก็เห็นว่าเฮ้ยน่าสนุกอ่ะ น่าอยากเต้นบ้างอะไรเงี้ยค่ะ ก็ลุกขึ้นมาเต้นแต่ถ้ามันผิดมันไม่ใช่นะคะ ที่แล้วเอ่อแมวตัวสีส้มเนี่ยเขาก็มันก็งงเฮ้ยเต้นอะไรอ่ะ ไม่ใช่นะ ไม่ใช่นะอะไรเงี้ยก็แกนั่งลงสิเดี๋ยวฉันเต้นให้ดูใหม่ก็แมวตัวนี้ก็ลุกขึ้นมาเต้นให้ดูใหม่ ไอ้ตัวนี้ก็ลุกขึ้นมาอีก มันก็ยังไม่ใช่อีก ไอ้ตัวนี้โมโหตบขวดเข้าไป นี่มันต้องแบบนี้ ก็เต้นให้ดูใหม่นะคะ แล้วก็กล้องก็จับไปที่เจ้าของบ้านก็นั่งหลับไม่รู้เรื่องเลยว่าแมวตัวเองลุกขึ้นมาเต้นนะคะ แมวก็เต้นกันอย่างสนุกสนานนะคะ แล้วก็ช็อตสุดท้ายนี่ก็จะเป็นวิดีโอขึ้นมานะคะ พร้อมกับแมวเต้นพร้อมกัน
อืม
จบแล้วค่ะ
โมเดลแมวยังครับโมเดลแมว
ยังค่ะ เดี๋ยวรอตอน animate ค่ะ
อะไรจะ animate เลยโอ้โหทริปหน้าทริปหน้าเป็นกำลังใจครับ